สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ของใหม่กันนะครับ ก็คือ High Grade นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ Helmwige นะฮะ Reincar นะฮะ หรือเรียนก้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่จะพูดกัน โอเค เจ้าตัวนี้เนี่ยปรากฏออกมาแค่แวบเดียวนะฮะ แล้วก็มาในฐานะของ ฝักดาบหรือคอยถือดาบให้แค่นั้นเองนะ ไม่ได้โชว์อะไรเลย ตัวนี้เป็น Valkyrie Frame นะฮะ ก็ลักษณะตัวเดียวกับอของ กิมเกอร์เด้นะฮะ หรือว่ากิมเกลิดนะฮะ โอเค อันนี้ด้านข้างกล่องนะฮะ จะเป็น action ต่างๆนะฮะ อาวุธก็มีมาหนึ่งชิ้นนะฮะ แต่สามารถแยกออกเป็น เอ่อ ได้สองลักษณะนะฮะ แล้วก็มีกิมมิคนะฮะ ที่เอาแผงหน้าอกนะฮะ มาติดเป็นหน้ากากตรงด้านหน้าได้นะฮะ ซึ่งในอนิเมะไม่มีให้เราเห็น แน่นอนเดี๋ยวก็คงมีคนเอาไปเล่นเป็น สี่ขาทำเป็นวัวนะฮะ โอเค นี่ก็คืออีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็ เขาก็มีแค่หน้าที่ยืนเป็นประกอบฉากแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรมาก ราคากล่องนี้นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย เยนนะฮะ สดๆร้อนๆวันนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับ ในกล่องนะฮะ ก็จะมีแผงมาให้นะครับ เอ่อ สองถุงนะฮะ หนึ่ง สอง โอเค สวยงาม แล้วก็คู่มือ แล้วก็ใบคำเตือนอีกเช่นเคยนะฮะ คู่มือก็ เป็นแบบอินเตอร์นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ประวัติของเจ้านี่ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ชื่อว่าอิซุรุกินะฮะ คาไม ข้อมูลหุ่นนะฮะ ก็จะมีเลขรุ่นบอกอยู่ ว่า วี ศูนย์ แปด อาร์ อี ศูนย์ ห้า สอง หก นะฮะ สูง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เมตร หนัก สี่สิบสามจุดเก้า ตันนะฮะ แล้วก็สำหรับอาวุธ ก็จะชื่อว่า Valkyrie Buster Sword นะฮะ เฟรมก็คือ Valkyrie Frame นะฮะ ฟอร์มก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็คือนำแผงเนี่ย ตรงนี้คือแผงหน้าอก นะครับ เอามาติดตรงหัวเป็นหน้ากากได้นะฮะ หน้ากากฮอกกี้ นี่ครับ ถอดจากตรงหน้าอกมาใส่ ตรงหน้ากาก แผงนะครับ ถ้าดูจากใบต่อก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สติกเกอร์นะครับ แล้วนี่ก็เป็นขั้นตอน การต่อ ซึ่ง ไม่น่าจะยากนะฮะ น่าจะแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูแผงทีละแผงกันดีกว่าครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่แผง A นะฮะ แผง A ก็ด้านบนนะฮะจะเป็นสีเอ่อ เหลือง แต่มันไม่ มันเป็นเหลืองแบบเหลืองหม่นๆนะฮะ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะ สีดำนะฮะ แล้วก็สีเทานะครับ ตรงนี้ก็จะมาในส่วนของเกราะทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกระโปรงเนาะ ตรงนี้ก็หัวไหล่ นะครับ แล้วก็เท้านะฮะ โอเค แผง A สวยงามครับ เทียบกับฝ่ามือนะ ก็แผงใหญ่ครับ ต่อไปนะครับเป็น แผง B ครับ อันนี้แผง B ก็จะมาในส่วนของโครงทั้งหมดนะฮะ ก็คือ One Unit Frame นะฮะ ลักษณะจะไม่เหมือนกันดั้มเฟรมนะ โอเคครับ แผง B แผง C ครับ แผงไฮไลท์เลยทีเดียว ก็ เด่นมาเลยฮะ ก็คือ อ่า Valkyrie Buster Sword นะฮะ ดาบยักษ์นั่นเองนะฮะ นี่เทียบกับฝ่ามือนะ โอเค อันนี้ก็เป็นท่อนที่ไว้จับอีกทีหนึ่ง มือนะฮะก็ใหญ่พอควรนะ ใหญ่กว่าตัว ทั่วไปนะครับ ก็น่าจะมีไว้สำหรับจับดาบนี้โดยเฉพาะ นี่ก็น่าจะเป็นเกราะไหล่ โอเคครับ แผง C ครับผม ต่อไปเป็นแผง E ครับ มาในชิ้นส่วนของสีเทานะฮะ มองกล้องอาจจะไม่ชัดนะฮะ มันเทาๆนิดนึง แผง พี ซี ครับ มาตรฐานของซีรีส์นี้เลย นะก็จะมีชิ้นคอชิ้นแขนนะฮะ แล้วก็ พี ซี ที่เป็นแบบชิ้นเบ้าเอว สติกเกอร์ฟอยล์ครับ ชิ้นเล็กนะฮะ มีแค่ เอ่อ สี่ชิ้นนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ โอเคนะครับ แผงก็จะมีมาให้ทั้งหมด ห้า แผงนะครับ รวม พี ซี นะฮะ ก็เดี๋ยวขอจบการ unbox ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะ รีบไปต่อนะฮะ เพื่อให้ทุกคนนะฮะ ได้ดู speedbuild ของเจ้าตัวนี้กันนะฮะ สำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ